ได้ไหมบังคับได้ไหม คุณโมต้องเซตจอยก่อนป่ะ เฮ้ยได้แล้วโอเคเห็นไหมง่ายนิดเดียวฮะถ้าแอดเพื่อนกันแล้ว คุณโมคือเสื้อสีเหลืองนะ เสื้อกั๊กสีเหลือง นี่โอ้โหมืออาชีพฮะ คุณโมเขาขายพวกอุปกรณ์เกมด้วยนะฮะ เรโทร ใครสนใจติดต่อได้เลยครับโอ้ <laughs> ผมตายเอาตายเอา กินปลา มีคนแบกให้แล้วครับ โยนไม่ถึงอ่ะ โอ้โหเขายังไม่ตายเลยอ่ะสุดยอดมาก <laughs> ผมตายเอาตายเอา ขี่เลยเออ เฮ้ยขอขึ้นรถ เอ้ยไม่ได้เหรอ จะเกาะตัวไปเก็บของ ได้ปะ จะต่อตัวไปเก็บของอ่ะ มันไม่ให้ต่อตัว อุ้ยเกือบเกือบโดน พี่บอยจะเน้นปาระเบิดไปเลยนะครับเพราะว่า <laughs> ส่วนใหญ่จะตายเร็ว ปาระเบิดให้คุ้มๆ เฮ้ยไปช่วยลุงก่อน อ่าพี่บอยได้ล็อกเก็ต ระเบิดไปด้วย เอาระเบิดไปดัก <laughs> โอ้สบายเลยครับ น้องสายสายฟ้าบอกไม่ทันนะครับเดี๋ยวเล่นอีกรอบให้ครับ เดี๋ยวเล่นอีกรอบให้รอได้เลยครับ วันนี้น่าจะได้สองคนนะฮะ เอาเสียงเกมดังกว่าเสียงบอยเหรอฮัลโหลฮัลโหลเอ๊ะนี่เบาแล้วนะ คุณโมฟังทางไหนอะไม่เบากว่า ฮัลโหล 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 เฮ้ย เปิดเกมเบามากเลยนะ คนอื่นว่าไง เสียงดังพอดีเลยนะครับ คุณโมไปฟังจากไหน ฟังจาก Discord หรือเปล่า ถ้าฟังจาก Discord แต่คุณโมไม่ได้เข้ามานี่ เดี๋ยวจบรอบนี้แล้วน้องสตางค์ ไม่ไม่น้องสตางค์ น้อง น้องสายฟ้าต่อได้เลยนะฮะ อุ๊ย กินปลา กินปลา อุ๊ย ห้ามลง ห้ามลง เกือบจะตามไปกินปลาละ เฮ้ย เอา ล่วง <laughs> โอ้ย สะพานขาด รู้แล้วเกมนี้มันจะทะเลาะกันอะไร ทะเลาะกันแย่งของเนี่ยแหละ นี่ครับ โอ้เซียนจริงๆ เอายังไม่ตาย ทะเลาะกันเรื่องแย่งของ เอาไม่ยิงอ่ะ กำลังพิมพ์อยู่เหรอ ทะเลาะกันแย่งปืนเออใช่ <laughs> ไม่มีดึงฉากอะแต่ทะเลาะกันแย่งปืน ใครดีใครได้นะฮะ ใครเร็วก็เอาไป อ๋อ ผมไม่มีปืน มันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่ สามารถ เล่นเกมรอม จอยกับเพื่อนได้ใน Steam เนี่ยนะ แต่มันยุ่งยากอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะต้องลงเกม ทั้งคู่นะฮะ ก็เลยไม่ไม่ได้เลือกวิธีนี้ เลือกชวนเล่นเฉพาะเกมที่มีใน Steam แล้วกัน ง่ายสุด ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะฮะ จะได้ไม่ชวนคนดูมาทำผิด ทำผิดลิขสิทธิ์ อ๋อ ลืมไปมันมันมีโอกาสหน่วงได้ อาจจะมีบางจังหวะที่คุณโมอาจจะหน่วง ต่อให้เน็ตดีก็น่าจะมีโอกาส แล้วคุณโมตายบ้างยังเนี่ยโคตรเซียนเลย ผมนี่ตายสองคอนติเนียแล้วมั้งเนี่ย นี่อุตส่าห์ใส่ชุดทหารนะเนี่ยมาเล่นเป็นทหาร เฮ้ยหันหน้าให้ถูกดิ ทำไมมันหันด้านนู้นหรอ อ่ะดูดิ มันหันหน้าฝั่งนู้น ยิงจนระเบิดหมดแล้ว ปาจนระเบิดหมด โอ้ตายเอาตายเอา ยิงตรงนี้ก็ได้โอ้ เหมือนปาระเบิดจะเสี่ยง โดนกระสุน ว้า continue แล้ว อ่าตายบ้างแล้วคุณโม <laughs> No prisoner ต้องไม่ตายเลยใช่ไหมถึงจะมี prisoner ชั่นห้าเออฉากสามครับ น้องสายฟ้ายังมุดอยู่ไหมเพิ่มเพื่อนพี่บอยในสตรีมยังเอ่ย เดี๋ยวมาเล่นจะได้ไม่ต้องรอ พี่บอยทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะในช่องแชท แต่จริงๆก็มีอยู่ในใต้คลิปทุกคลิปอะ เมื่อกี้ดูตัวผิด สรุปคุณโมซื้อเกมอะไรไป เดี๋ยวผมยิงปุ่มให้ บึ้ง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  กินกบได้ป่ะ กินนก กินทุกอย่าง เอ้ย เอ้า ผมไม่ได้ดึงฉากนะ <laughs> กินหมี อ๋อ หมีก็เก็บได้ครับ เก็บได้ทุกอย่าง โอ้ย โอ้โห ตายคู่พร้อมกันเลย โดนเฉือนแขนขาด เบิร์ดไปกิน โอ้ย โอ้โห ป๋าไม่คุ้มเลย นี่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  เรียบร้อย ถ้าใครอยากพูดไมค์ก็เข้ามา Discord ได้นะครับ ถ้าเล่นกับพี่บอยแล้วอยากพูดไมค์ ตอนนี้ เข้า Discord ไว้ให้ด้วย เข้าไม่ตายอ่ะ ย่อแล้วนะ อ่า คุณมิกซ์ มิกซ์เจ็ดเก้าสามหกแปดแปดนี่น้อง น้องสายฟ้าป่ะครับ ดีครับพี่บอยเกมทหารจิ๋วมาแล้วดีครับ น้องอั๋นคุณสุชัยคุณตัวนะครับ สวัสดีน้องสแตมด้วยครับ สวัสดีคุณโมด้วยนะ น้องสแตมสวัสดีพี่โมนะครับ พี่โมเล่นกับพี่บอยอยู่ตอนนี้ เป็นหัวหน้าแก๊ง มาช่วยแล้วลุง ให้ระเบิดอ่ะ กดลงไม่ได้อ่ะ เฮ้ยระเบิด อ้อดมเต็มกระโดดไปรับระเบิด พี่โน้ตบอกว่าเกมนี้คิดถึงตอนหยอดเหรียญจังตู้อาร์เคด เอ่อ จะบอกว่าอะไรนะ กินเงินเหรอ กินเงินผมตลอดตายหมดต้องเหรียญนะครับ สวัสดีพี่โน้ตด้วยครับ บัวไปรั่ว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  ดีกว่าตายเราไม่ได้ปลา เฮ้ยโดดโอ้โห เต็มเต็ม เอาผม อ๋อ คอนติเนียอยู่ อ่าน้องสายฟ้าบอกใช่ครับผมนะครับ โอ้โดนเหรอ พี่โนตทักทายทุกท่านนะครับ น้องแซมบอกว่าพี่โมเล่นด้วยเหรอครับพี่บอยที่ขี่รถถังใช่แล้วที่เสื้อเหลืองเนี่ย Player ทู ฮะ เฮ้ยตัวนี้อึดจัง ไม่ตายดี <laughs> No prisoner ผลลัพธ์ความสำเร็จทานิโฮทานิโอ มีสี่ด่านเอ้ยมีหกด่านปะเกมนี้ เกิดอะไรขึ้น หน่วงอ่ะ ไปเอารถถังไงต่อตัวได้ปะ เอารถถังไงขึ้นเนี่ย มันขึ้นไม่ได้อะ เอาเอารถถังไงวะ กราดยิง คุณโมไปเอาดิ ช่วยลุงไม่ได้ อ้าว นี่ไงนี้เหยียบได้ไหมเมื่อกี้เหยียบไม่ได้วะ ระเบิดไปกิน เอ้าโอ้โหจะไปเก็บกระสุน เอ้า ห้ามโดนเหรอวะ ตายอีกอะ ขยันตายแล้วกัน โอ้ไม่เห็น ข้างบนมันยิงได้ไหมเนี่ย มา <laughs> ใช้เร็วมาก เคาะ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  กระสุนยังดีอยู่อะ เฮ้ยเราไปจ่อหน้า ป้อม โอ้ย โอ้มองไม่เห็น ด้วยความกระสุน กระจายไปหมด ลงไปสิ ก้ม อื้อหือก้มไม่ทัน จะไปเอากระสุน เอาด้านหลัง โอ้ยตายชิบหายเลย ระเบิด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  ตายชิบหายไปวอด มิกซ์รับด้วยนะได้เลยครับ คุณโมบอก delay มากอ๋อมัน delay นะฮะ พี่โน้ตบอกว่าเกม Steam เกม Steam สมัคร login ยากจังตอนใส่รหัสยากครับเลยดูบอยดีกว่าอ๋อ ของผมคือ delay มากนะฮะนี่แหละมันแชร์มันจะ delay หรือว่า live delay หมายถึงเสียง live delay เหรอให้ ให้มาฟังทาง Discord นะครับคุณโมถ้าถ้าจะฟังเสียง แต่ถ้าเกมถ้าเกม lag เป็นเรื่องปกติ <laughs> อาจจะมี lag บ้าง ถ้าเสียง delay ต้องเข้ามาใน Discord โอ้ มองกระสุนกระทันได้ยังไงวะเนี่ย คอนท่ายังมองพอมองทัน ต้องใช้ step เดิมให้คุณโมขับดีกว่า <laughs> พี่บอยขับแล้วแป๊บใช้ได้แป๊บเดียว ใช้งานได้แป๊บเดียวพัง ไปเข้าไปเฉือน ตัวโล่ต้องเข้าไปเฉือนชุบ พี่บอยคือตัวเสื้อแดงนะฮะ คุณโมเสื้อสีเหลือง น่ะ <laughs> เป็นคนรับกระสุน มีหน้าที่รับกระสุน ก็ป้องกันให้รถถังป้องกัน ไม่งั้นใช้วิธีสู้แบบเดิมก็คือ ดูแค่กระสุนฝ่ายตรงข้าม แล้วก็หลบให้ทัน โอ้ยยิงไม่ทันว่ะ นี่ถ้าเล่นแบบ hard มันจะอึดกว่านี้นะศัตรู โอ้ยโดนอีก ตายจนเหนื่อยอ่ะ ตายจนเหนื่อย อ่าสวัสดีคุณสุพนัทด้วยนะครับน้องสุพนัทนะครับบอกเกมนี้ผมเคยเล่นแล้วนะครับดีมากครับ มีประสบการณ์ชีวิตที่เยอะดีฮะ โอ้ยแขนขาดตลอดเลย ระเบิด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  ตายโดนทับ นี่หมดไปหลายตังค์แล้วเนี่ยถ้าใช้เหรียญ ถ้าใช้เหรียญหยอด หมดไปร้อยหนึ่งแล้ว อุ้ย ลงมาลุง ดีมาก ระเบิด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 ไอ้หลบด้วยสิ ปลาเพลิน ระวัง มันจะยิงมายังไงวะเนี่ย หันให้ถูก <laughs> ทำไมมันชอบหันหลังวะ มันชอบหันหลังปลา ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว ลุงขอของ เอ้า มันหยุดเกมก่อนยังไม่ทันเก็บของ ผมก็เคยอยากเล่นเกม Famicom ของแท้แต่อาจจะดีเลย์นิดนึงนะครับน้องจันทรงค์บอกพี่โน้ตบอกว่าผมชอบตัวที่เราช่วยจะปล่อยพลังคลื่นเต่า ชอบตรงนี้แหละ เกมทหารจิ๋วเหมือนคอนทราเลยครับพี่บอยเล่นกันสองคนใช่แล้ว เฮ้ยอันนี้ไม่เริ่มมีดึงฉาก ใครจะแบกใครพี่ออสบอกเอาสวัสดีพี่ออสด้วยครับไม่ต้องถามอะ ไม่ต้องถามใครจะแบกใคร คนที่เล่นด้วยต้องเก่งแน่นอนฮะ เพราะผมไม่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าตายรัวๆเลยเนี่ยหมดไปร้อย ร้อยกว่าบาทแล้วจะสองร้อยแล้ว พี่ยอดทักทายทุกคนนะครับพี่โน้ตน้องสแตม เกมคอนท่าเป็นเกมแบบของเกม Metal Slug ต้นแบบใช่ไหม น้องจันนรงค์บอก โอ้อืมนึกว่าโดนแล้ว ผมรอดเฉย เฮ้ยอ้อ หวังว่าภาคสามกับภาค X ผมจะเล่นได้ดีกว่านี้ นี่หมดไปสองร้อยแล้ว โอ้ ล่วงคนหนึ่งช่วยยิงอีก คนช่วยแบกนะครับพี่บอยร่วมมือกันอีกคนช่วยยิงอีกคนต้องช่วยแบก ช่วยแบกยังไง นี่อะไรทุ่นอะไรเนี่ย ฉาดเฉยๆเหรอ ดูแล้วมันจะมาระเบิดใส่เรา บอสด่านสุดท้ายชื่อว่า ไฮโดนะครับคุณสุพนัทบอก เอ้ย ผมบังคับบ้างแล้ว อยู่ข้างล่างนี่หรอ แต่เรายิงได้ข้างข้างบน อ้อ คอนติเนียหมดแล้ว มาลุง ลุงให้อะไร ระเบิด มันจะหล่นใส่หัวไหมเนี่ย นั่นไง ปาให้หมด ก่อนที่จะไม่ได้ปา โอ้ย มันต้องหลบด้วยนี่หว่า นึกว่าจะกันให้ แต่ว่าต้องช่วยยิง ยิงต่อต้านพวกนี้ มันไม่พังว่ะ ระเบิด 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 เฮ้ย มันได้ปะเนี่ย น่าจะไม่โดนนะเมื่อกี้ Metal Slug ภาค X แต่ด่านในเกมทั้งหมดเหมือนภาคสอง อ๋อ เฮ้ย ลิงกินปลา เก็บลิงได้ไหมเนี่ย เก็บลิงก็ได้ ที่เป็นสัตว์เก็บได้หมดเลยนะฮะ ลุง ขอหน่อย ระเบิด เฮ้ย ดูดิ มันชอบหันอย่างเงี้ย อืม เวลาโดดแล้วมันหัน อ๋อ เวลากระโดดแล้วมันหันไม่ได้ มันต้องหันก่อนแล้วค่อยกระโดด มันไม่สามารถกลับตัวตอนกระโดดได้ ช่วยลุงได้ไหม ให้เหรียญเหรอ อะไรเนี่ย มันจะยิงไงอ่ะ ไม่ถึง อุ๊ย <laughs> เก็บปืนคุณโมไปแล้ว โอ้ย ตายเลย ลองมันยิง เอ้ย หลบหลบหลบ ปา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 ให้หมด โอ้ย โดนอีก เอ้ย หันให้ถูก ไอ้ หลบก่อน โอ้โห ยังเยอะ มันชอบหันผิดด้าน ยิงต้านได้ไหมเนี่ย โอ้ ต้องยิงต้าน ต้องยิงต้านคนหนึ่งมั้งเนี่ย อีกคนก็ยิงศัตรูไป ยิงต้านกระสุน ไปหมด ไปหมด อย่าหันหลัง สักที ฮิตเลอร์ พี่โน้ตบอกฮิตเลอร์ นี่ไงไฮโด นี่คือจบแล้วเหรอ อ้าว เกมจบแล้วครับ Continue สิบห้า Continue <laughs> ไม่ถึงสองร้อยนะ เสียไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เกมนี้ คุณโมเสียไปเก้าสิบบาท อ่ะ ขอบคุณคุณโมนะครับ ที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับ